ก็สวัสดีคนไทยที่ทำทุกคนนะคะวันนี้พี่จะมารีวิวรหัสตัวเองครับเพราะว่าทุกคนขอมาเยอะมากวันนี้พี่จะมารีวิวทุกคนว่าทำที่อะไรบ้างไป <coughs> เริ่มจากขั้นก่อนนะคะ ขั้นของพี่ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ขั้นของพี่ประมาณนี้นะคะ แต่ว่า แบบเดือนนี้พี่ไม่ค่อยว่างขั้นก็เลยมีเท่านี้นะคะ ทุกคนก็รหัสพี่ก็ไม่ไม่มีอะไร มากทำไมทุกคนต้องอยากดูรหัสพี่ด้วยนะคะ ทุกคนโอเค เราไปดูตัวละครก่อนนะคะ ไปทีละขั้นตอนนะคะ ตัวละครพี่ก็ไม่ได้มีทุกตัวนะคะ ทุกคนพี่ก็มีแค่นี้นี่ พี่มีแค่นี้พี่ไม่ได้มีทุกตัวแบบพวกนี้พี่ก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีเหมือนกัน แล้วก็ดูการแต่งตัวอ๋อดูเสื้อผ้าทรงผมผู้หญิงพี่ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่ พี่ก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะหัวสองอันนี้มันต่างกันยังไงวะ ทุกคนมันต่างกันยังไง ใครรู้ช่วยบอกพี่ที มันเหมือนกัน อัปเกรดตาม อัปเกรดตามหมวกในเกม อันนี้ก็อัปเกรดตามหมวกในเกม แต่มันมีเลเวลให้ดูใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่ พี่เติมพี่ก็ไม่ค่อยได้ใส่หรอกหัวแบบเนี้ย พี่ก็ไม่ได้ใส่ พี่ใส่แค่เสื้อมันเฉย นี่หัวผู้ชาย เดี๋ยวพี่มารีวิวหัวผู้ชายทีหลังนะฮะ นี่นะคะ นี่ รีวิวแบบจดจัดฝัดยาวแห้งทุกคน รีวิวแบบไวมาก ไวชิบหายไววอด นี่นะคะรหัสพี่ก็จะประมาณนี้ ไม่มีอะไรหรอก พี่ไม่ใช่สายเติมอะไรขนาดนั้นนะคะ นี่ ตา ต่างๆนานา ชุด ชุดก็นี่ ชุดตั้งตั้งนานแล้วเนี่ย ซีซั่นเท่าไหร่ไม่รู้ นี่นะคะทุกคน นี่ ทุกคน <laughs> พี่ไม่รู้ว่าทุกคนจะแบบอยากดูอะไร แต่ทุกคนขอพี่ก็จะรีวิวให้ดูนะคะ นี่ แล้วก็เป็นชุด เริ่มต้น ชุดบง ชุดบอทอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ ชุดธรรมดาเนี่ย พี่ก็ไม่ได้มีมากมาย พี่แค่เติมเก่งเฉยๆ พี่ไม่รู้ว่าพี่เติมเก่งแล้วพี่เอาเพชรไปไว้ไหน พี่เอาเพชรไปทำอะไร ทำไมชุดพี่น้อยจัง ประมาณนี้ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ แบบรวดเร็วทันใจมากทุกคนดู <laughs> พี่รีวิวแบบรวดเร็วมาก อ่า ดูของผู้หญิงก่อนค่อยดูของผู้ชายนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็รองเท้าหมี เด่นๆเนาะที่ผู้หญิงทุกคนอยากอยากได้นะคะ เพราะว่า นี่นะ นี่นี่ นี่ ชุด ชุดเซ็ต นี่ก็มีแบบนี้ นี่นะคะ ก็อันนี้เป็นชุด ชุดโปในตำนาน กล่องเก่งก็นี่นะคะทุกคน <coughs> <laughs> แพ็กเกจก็นี่นะคะ พี่ก็ไม่เคยเปิดนะคะ ทุกคนไม่รู้พี่จะเก็บไว้ทำไม แต่พี่แต่พี่ไม่เปิด มาเรามาดูชุดของผู้ชายกันเลยนะฮะ เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนตัวละครก่อน
Alpha Wolf.
โอเค ดูชุดต่อค่ะทุกคน นี่นะคะ ทรงผมผู้ชายก็นี่เลย พี่ชอบ พี่ชอบทรงนี้ที่สุด ทรงไหนวะ ทรงโอปป้า นี่ทรงเกมโอปป้านะคะทุกคน หล่อมาก จะบอกให้ ประมาณนี้พวกหน้ากงหน้ากาก นี่เลย เวลาใส่หัวนี่แล้วก็ใส่แว่นตามันเหมือน มัน มันเหมือน มันเหมือนใครบางคนสักคนหนึ่งอะทุกคน ทุกคนไปทายเอาแล้วกันว่าใคร <laughs> น่ารัก นี่นะฮะ ก็จะเป็นชุด พี่ชอบชุดนี้มากเลย เพราะว่าชุดนี้เป็นชุดที่ จี เอ็ม ใส่เล่นกับพี่ครั้งแรกนะคะ ตอนนั้นพี่ได้เล่นเกมกับ จี เอ็ม แล้ว จี เอ็ม ใส่ชุดนี้มาเล่นกับพี่ พี่ก็เลยโปรดปรานชุดนี้เป็นพิเศษ โอเค ก็เป็นชุดขั้นแบบนี้ นี่ ชุดบอล ชุดเริ่มต้นที่เขาแจกฟรี แบบนี้ชุดตัดอ้อยก็มี เสื้อยืดธรรมดาธรรมดา นี่แต่ก่อนแบบแรกๆอ่ะ คนเห่อชุด คนเห่อเสื้อตัวนี้มากทุกคนแบบ คนเห่อเสื้อสีดำอันนี้มากเลย แบบนี่คนเห่อมากๆไอเนี่ย ต่อไปนี่กางเกงก็มีกางเกงคอบบ้า นี่นะคะ นี่ อะไรต่างๆนานา ประมาณนี้ นี่ อันนี้เป็นกางเกงของชุดที่มันมีหู หูจิ้งจอก ใช่แล้ว นี่ แต่ก่อนเว้ย ผู้ชายในเซิร์ฟส่วนมากอะจะชอบแต่งตัวประมาณเนี้ย เดี๋ยวพี่แต่งให้ดู เนี่ย นี่เลยทุกคน นี่เลย เหมือน เหมือนเดะ แล้วก็ใส่ ใส่รองเท้า ใส่รองเท้าแบบประมาณเนี้ย ไม่งั้นก็รองเท้า รองเท้าไหนว่า รองเท้าไหนว่าที่คนใส่ในก่อนเนี่ย ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยแหละทุกคน <laughs> นี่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 แบบนี้แบบนี้ โคตรเหมือนอะ พี่บอกเลย แล้วก็ผู้ชายบางคนก็ชอบใส่เนี่ย นี่นี่เขาชอบแต่งตัวแบบนี้ ไหนวะ นี่ นี่ทุกคนนี่ <laughs> ช่วงที่พี่เล่นแรกๆอ่ะ คนจะแต่งตัวประมาณนี้เลย เพราะว่าแต่ก่อนก็ยังไม่มีชุดอะไรเข้ามาใช่ไหมล่ะ ก็เลยมีแค่ประมาณเนี้ย เออ แต่ แต่มันก็ยังหล่ออยู่ดีอ่ะ ดูดิ ว้าว หล่อจังเลย พ่อหนุ่ม ต่อไปนะคะ ดูคู่หู โอเค คู่หู นี่พี่ก็เพิ่ง วิตุ๊กแกร้อง ตอนนี้พี่อยู่ในเกม Plushie Frenzy นะคะทุกคน เกมนี้เป็นเกมที่พี่แบบติดมากๆ เพราะว่ามันเล่นแล้วมันได้ตังค์ง่ายมากทุกคน ดูดิ มา ถ้าใครไม่เชื่อพี่นะ พี่จะเล่นให้ดูนั่นไง รางวัลก้อนโต นี่ หกร้อยบาทเบาๆ เอาดิ เอาดิ ได้ตังค์ง่ายยังไม่พอ แถมยังมีโปรโมชั่นอีก สมัครเล่นเกมอ่ะ รับโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกยูด้วย ถ้าแนะนำเพื่อนยังได้ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ จากการแนะนำเพื่อนเลยนะเว้ย ดูดิ มันได้ตังค์ง่ายขนาดนั้น โอเค ลูกแกหายแล้วนะคะ นี่สัตว์เลี้ยงพี่ก็ประมาณนี้ ตัวนี้พี่ก็เพิ่งเติมมา เลย นี่ กี้โตะ <laughs> นี่ มีแพนกวิน มีนก มีน้องนาค โอ้ย น้อง น้องนาคเมายาปะเนี่ย โอ้ย ไม่เอา เธอกินน้องนาคเมายา อย่าหาทำ แล้วก็โปลิง โลบอก ไม่ใช่โลบอกเหรอ มันคือตัวอะไรอะทุกคน มันคือ โลโบ เออ โลบอกอะไรล่ะ แล้วก็ skin สุนัขจิ้งจอก แล้วก็ skin น้องชิบะ น้องชิบะนี่แบบเป็นลูกรักของพี่เลยทุกคนดู ดู ดู skin น้องชิบะ <laughs> พี่สอยทุก skin น่ะ พี่ชอบ นี่ skin แล้วก็ skin skin น้องแมว อ่า น้องแมว น้องแมวใส่นี่ดีกว่า น่ารักกว่า แล้วก็ skin น้อง เอ้า ยังไม่ตั้งหรอ น้องดุกดุก น้องดุกดิก น้องดุกดิก ดุกดิก น้องดุกดุก น้องดุกดุก โอเค โอเคทุกคน <laughs> น้องดุกดุกของเรา แล้วก็น้อง น้องเสือชีต้า แต่ว่าพี่ตั้งว่าบอกภาคนะทุกคน <laughs> อย่าทำร้ายน้อง นี่ท่าเต้นพี่ก็นี่นะคะทุกคนประมาณนี้เลย นี่ท่าเต้น แต่ก่อนท่าไหนฮิตวะท่าเนี้ย ท่านี้โคตรฮิตอะแต่ก่อนอะไปแอคสาวเนี่ยทุกคน โอ้โห โคตรค่ำ เนี่ยเนี่ย อีกท่าหนึ่งเนี่ย เนี่ย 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 ดูดิ พี่ก็มีแค่นี้แหละทุกคน กระเป๋า พี่ก็ใส่กระเป๋า พี่ชอบใส่กระเป๋าอันนี้ทุกคน ไหนว่าพี่ชอบใส่กระเป๋าอันนี้มาก แต่ว่าทีมมาเปลี่ยนกระเป๋าพี่ตลอดเลย ใส่กระเป๋ากระต่ายพี่ พี่ไม่ชอบ นี่น่ารัก อุ้ยกระเป๋าน้อง กระเป๋าน้องแงว มีกระเป๋าน้องแงวด้วย นี่นะคะ กล่องดวงใจ พี่ก็ใช้อันนี้อยู่ กล่องดวงใจก็มีประมาณนี้เลยทุกคน อุ้ยนี่น่ารัก แมวดีกว่า ใส่ใส่ โอเคใส่ ประมาณนี้เลย ไม่เยอะอ่ะทุกคน มัน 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 มันไม่ได้เยอะอะไรเลย พาหนะก็ประมาณนี้เลย นี่ครับ นี่ skin มอไซค์แจกฟรีเยอะมาก อันไหนน่ารักกว่ากัน อันนี้น่ารักกว่า โอเค อันนี้ก็หมดแล้ว แอร์บอร์ด พี่ก็ใช้ อันนี้อยู่ ของเลื่อนขั้น นั่นแหละ แต่ก่อนพี่ พี่ใส่นี้นะ โอ้ย อันนี้ก็คืออะไรอะ ทำไมน่ารักจัง ใส่ นี่ ประมาณนี้เลยทุกคน นี่ครับ ส่วนมากก็จะเป็นของฟรีที่ได้รับ นี่วันอีสเตอร์หรือเปล่าเนี่ย ได้จากวันอีสเตอร์ ร่มชูชีพพี่ก็ใส่ของไซตามะ ร่มไซตามะนะคะทุกคน นี่ร่มพี่ก็จะประมาณนี้เลย นี่ร่ม แต่ก่อนพี่ใช้นี่มากเลย พี่ชอบ <laughs> แล้วก็ใส่ใส่เนี่ยใส่เนี่ย ตอนที่พี่เป็น เป็นสายฟรี เออ พี่ใส่ พี่ใส่นี่แหละ พื้นหลังพี่ก็ใส่นี่ของคอปบ้านะคะทุกคน นี่นี่ พื้นหลังพี่ก็มีเท่านี้ ไม่จำเป็นต้องดูหรอกไปออก แล้วก็อะไรอีกวะ อาวุธ นี่ทุกคนอยากดูมาก พี่รู้ว่าทุกคนอยากดู <laughs> นี่นะคะ อาวุธพี่ก็จะประมาณนี้ เอ เค พี่อัพถึงเวลเจ็ดแล้ว อันนี้พี่ไปสุ่มกล่องได้ฟรีมามั้ง ได้ไหมก็ไม่รู้ นี่ก็สกา แต่ก่อนพี่ใช้สกานี่นะ สกาสีเหลือง แล้วพอแบบอดใจไม่ไหวมาสุ่มสกาชมพูใช่ไหม แล้วพอสกานี่เข้า สกาเนี่ย เมกาโลดอนเนี่ย พี่ก็มาสุ่มเมกาโลดอนเว้ย แล้วพี่ก็ใช้เมกาโลดอนอยู่ กอซ่า นี่มีแค่สอง skin เอส เค เอส เท่านี้ อันนี้ไม่มีเพิ่ม stack อะไรนะคะทุกคน พี่ใส่เพราะว่ามันเป็นลายเฉย ฟาร์มาร์ท <laughs> พี่ไม่รู้พี่จะไปสุ่มมันทำไมเว้ย skin นี้นะพี่หมด หกพัน เพชรเว้ย แล้วพี่ไม่ได้สุ่มนานนะ พี่สุ่มเมื่อเดือนเดือนที่แล้วอ่ะ พี่สุ่มประชดชีวิตอ่ะ พี่ได้แบบสีฟ้ามาแล้วพี่ได้แต่ skin เช่าอ่ะทุกคน พี่ก็เลยแบบเอาถาวรแม่งเลยไป แบบเนี้ย เออ อันนี้ เอ เค เอส เอ้ย เอฟ วี ดี ไม่มี skin เอ็กซ์ เอ็ม แปด มีสาม skin แต่อันนี้ไม่มี stack เอ็ม หกสิบ มี skin เดียว เอ้ย มีสาม skin แต่ไม่มี stack อันนี้ได้ของฟรีมาเปิดกล่องฟรี เจมเอาให้ เฮ้ เอา อุ๊ย ใส่ ถึงไม่เพิ่ม stack แต่มันก็สวย ประมาณนี้ นี่ เอ็ม พี นี่ครับ เอ็ม พี ไฟว์ นี่ครับ วี เอส เอส นี่ เอ็ม พี สี่สิบ นี่ครับ แต่ก่อนพี่ แต่ก่อนพี่มีอันนี้ พี่รู้สึกว่ากระสุนมันแตกไวหรือเปล่าทุกคน มันแตกไว พี่ก็เลยสุ่มอันนี้มา แล้วก็อันนี้พี่สุ่มเพราะว่าพี่มี skin skin มันไม่มีอันไหนที่เพิ่มเพิ่ม stack แล้วก็สวยเลยอะอันนี้มันมาพี่ก็เลยสุ่มซะ อย่างน้อยก็เพิ่ม stack แล้วก็อย่างน้อยมันก็มีเอฟเฟกต์พี่ก็เลยสุ่มซะ สุ่มซะเลย เออ ปืนนี้มันมีในเกมด้วยเหรอวะ ทำไมพี่ไม่เคยเห็นเลยอะทุกคน <laughs> เข้าเตรียมเข้าออกหรือเปล่า นี่ทอมสันไม่เพิ่ม stack แต่มีอันนี้ ประมาณนี้นะฮะ นี่ฮะ นี่ อันนี้มีสองอัน แต่พี่ใส่ skin ได้แล้วพี่จับไม่ถนัดมันอ้วนเกินไปแล้วไม่ได้ ประมาณนี้เลยทุกคน นี่ครับ ปืนพกต่างๆ นานากระทะ อ่ะ กระทะ กระทะมีเท่านี้ มีดก็มีเท่านี้ ไม้เบสบอล ส่วนมากก็จะเป็นของฟรีที่ทางเกมเขาแจก คาตานะ นี่ประมาณนี้เลย คาตานะ หมัด หมัดที่มีแค่หมัด หมัดไซตามะ หมัดจริงจัง อันเดียว <laughs> ก็ <coughs> จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบหรือไม่ชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะคะ เผื่อทุกคนชอบอาทิตย์หน้าพี่จะไปรีวิวรหัสทีมให้ทุกคนดูว่ารหัสทีมมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็พอกันแค่นี้เถอะ เราเลิกเราเลิกกันนะคะทุกคน <laughs> เราเล่นเราเล่นสำหรับวันนี้
I'm the leader of the pack.
ก็ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ยุบยุบ